ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าบุ้งและใบปอจากกลุ่มทะลุวังที่ถูกคุมขังในคดีม หนึ่งหนึ่งสอง จากการทำโพลความเดือดร้อนจากขบวนเสด็จโดยถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จากการถูกถอนประกันและเริ่มต้นอดอาหารประท้วงเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึงขณะนี้เป็นเวลา สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนแล้วที่ทั้งสองคนอดอาหารประท้วงเพื่อทวงคืนสิทธิในการให้ประกันตัว ล่าสุดทั้งสองอดอาหารโดยกินเพียงแต่น้ำเปล่าและเกลือแร่เท่านั้นทำให้เกิดผลข้างเคียงต่อร่างกายอย่างชัดเจน นอกจากอาการอ่อนเพลียปวดแสบท้องมึนงงและตาพร่ามัวแล้วอาการน่าจับตาของบุ้งก็คือภาวะโพแทสเซียมต่ำที่แพทย์ชี้ว่าอาจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจตายได้